เกมมึงอยู่ฟู้ดแพนด้าหรืออยู่แก๊ป
อยู่แก๊ปด้วยครับ
มึงอยู่ดิฟู้ดแพนด้าเยอะนะเว้ยคิดดูดี
เยอะแต่ทอนตังค์ให้ลูกค้าดูอันนี้ก็ไม่เอานะ
พูดอะไรไม่รู้อะได้
มีบัตรปะล่ะ
พูดอะไรระวังไว้
ชุดเอามาดิ
เปิดเลยละกัน
เลย
ใจเย็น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 
จนลุงมัน
ตายเลยยัง
วันนั้นแล้วเดี๋ยว
ลุงแม่งจุดบ้องเหรอลุงจะได้ใจชื้น
อายุพี่
ระวังนะพ่อหนุ่มจะระวังจะไม่ได้หุบแขนนะ
เออ
ตัวที่เท่าไหร่
ลุง
ยังไม่ได้เรื่อยไปเรื่อย31มั้ง
เฮ้ยเราขึ้นรถดีกว่าเรา
ไปเอ้ยรถผมมา
เฮ้ยมึงขึ้นทำไมวะเฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนไอ้สัตว์
เอาไอ้นี่เอามันเปิดมันดิ
โอ้ยงอนกูงอนกู
ไอ้หัวส้มเนี่ยระวังไว้
เฮ้ยมาตีกูโอ้ยไอ้แก๊ปตีกู
เฮ้ยเดี๋ยวพอเดี๋ยวลูกค้าไม่สั่งแล้วเดี๋ยวเห็นแก๊ปไม่ตีกัน
เฮ้ยเราต้องรักษาภาพองค์กรไว้แก๊ป
โอเคครับโทษครับโทษ
เดี๋ยวเข้าไปครับเดี๋ยวเข้าไป
ออกทำไมอ่ะ
โอ้ย
ต้องเอาอีกเหล่ากบาลว่ะ
เอาเลยละกันไอ้ตัวเนี้ย
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
โอ้ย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 
เอาเลย
อ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับลุงใจครับลุง
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวมึงโดน
อย่าผ่านเข้ามานะอย่านะอย่าล้ำเส้นสิ
เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวมึงโดน
ประจำที่ถ่ายรูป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 
ถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวมึงโดนพวกมึงอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปประจำที่ประจำที่
ฮัลโหล
จบนี้นะต่อให้หมดเลยเนี่ยฟู้ดแพนด้าเนี่ยต่อให้ทุกคนเลย
เจอกูอีก
โอ้เดี๋ยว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 
แข่งรถวิบากต่อ
ทำลุงผมใจเย็น
ขอร้องครับอย่าเรียกลุงผมว่างอกครับเขายังหนุ่มครับ
กิจกรรมรถวิบากต่อ
งอกระวังไว้ไอ้งอกไอ้งอกไอ้งอกมึงอะไอ้งอกระวังไว้มึง
โอ้ย
ได้เลย
ถ้าหมอไม่ห้ามนะมึงถ้าหมอไม่ห้ามมึงเจอแล้วมึงแตกแล้วเนี่ย
ฟาดหน้าแปะ
ไอหัวส้มนี้มีติคำพูดว่ะ
เออ
จะลองไม่ไอ้งอก
ปากก็เหม็นอย่าพูดเยอะได้ไหม
ลุงใจเย็นลุง
เขาอย่างกันไปเดี๋ยวเนี่ย
เอา
อะไรเนี่ย
เอาอะไรเนี่ย
เอา
เอาเอาอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยววะ
เอา
เดมิโนเดมิโน
เป็นลมตัวนี้
เอาเป็นลมดิ
เอ้า
เอาไม่ได้ข้าวดิสัตว์ไอ้สัตว์ไม่ได้ข้าวเข้าแต่ตีนเลย
เอาลุง
ไม่ได้ข้าวดิสัตว์ควาย
เดียววะ
อยู่แต่ข้าวเข้า
คุณหมอชุบหน่อยคุณหมอ
หมออยู่ฝั่งนู้นนะหมอ
ตาก่อน
หมอได้งาน
มันมีคนเอารถ
เอาคุณหมอชุบไม่ใช่กระทืบ
หมอใจเย็นหมอปั๊มหัวใจผิดวิธี
เฮ้ย
เอาปั๊มหัวใจ
เอาเว้ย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 เล่นแม่งเลยอะไรกันน่ะ
เอาเลย
อะไรวะอะไรวะ
ใจเย็นใจเย็น
เอาเลยละกัน
เอาไปน้ำเลย
เอาไอ้สวนส้มหมดเลยเรา
ไปมาดิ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 ไอ้สัตว์ไอ้แกไอ้งอกเดี๋ยวมึงเจอกู
เออ ใจเย็นเราใจเย็นเรารักษาภาพองค์กรไว้ก่อน
โอเคครับลุงโอ้มันทำลุงกับผมไม่ยอมอ่ะ
เออ แค่นี้มันก็ รู้แล้วละ
เดี๋ยวมึงไอ้สัตว์มึงตีหมอกูเลยก่อน
ตอนนี้ต้องการ
เราหกมันเก้าว่ายังไงเรา
เฮ้ยแค่ผม
เบียร์อยู่ข้างกูเบียร์
แล้วจริง
โอ้ใช่
เราจะเอาพวกมันเลยใช่ไหมครับ
ใช่เอาเลย
เฮ้ยมันจะเอาพวกเราเฮ้ย
ลุงโดนปุ๊บผมเข้าไปช่วยเลยลุง
ว่าไง
พวกเรา เดี๋ยวผมแย่สัญญานะเราวิ่งไปตีไม่ต้อง
ได้เลย
ตายแล้วไอ้สัตว์
ได้เลย
โอ้โหชอบเลยขนาด
มีตายแล้ว
3 2 1ไป
ไป สืบ
เฮ้ยมาเสิร์ฟเว้ย
เอาเลยละกัน
เอาเฮียอะไรก่อนเนี่ย
ไปวะ
เอาเลยฮัลโหล โอ้ย
เสิร์ฟหัวมาดิ
กูโดนอะไรถูกวะเนี่ย
มาดิสัตว์มาดิลงไงสัตว์โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูจะแตก
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูแตกคนแรกเลยไอ้สัตว์เอ้ย
มาตายหลอนเลยเฮียฮันแรก
ผมโดนอะไรก็ไม่รู้ทีเดียวตายเลย
ขี้มาแตกอ่ะ
บอให้ตายแล้ว
ที่ตายแล้วเหรอ
เอาคุณหมอผมขอเข็มใหญ่ด้วย
เท่าไหร่นี่หว่าแกบ่ายเวน
โอเคฮะฝากลูกเจมด้วยฮะ
หมอชุบนะหมอ
เฮ้ยลุงผมอยู่ไหนอะอ๋อนี่ลุงอยู่นี่
โดนอะไรไม่รู้ทีเดียวตายเลยนะ
ลุงโดน
รถโคตรแรงเลยรถ
โดนไรเดอร์คิกกับลุง
ทีเดียวแตกเลยล่ะเมื่อกี้
ลุง
ยังไม่ทันได้เล่นเลย
เฮ้ยมึงขับไปสำลักเปล่า
เขาอ้างอย่างไรสัตว์เหม็นที่ฟันหน่อยอ่ะแล้วก็แพ้เลย
มันเป็นที่ฟันตัวเองก็เปล่า
เออเหม็นอะไรเหม็นวะเฮ้ยเหม็นทะลุจอเลย เหม็นทะลุจอ
อย่ามาซอย3นะมึงสัตว์
เออมึงก็อย่ามารัชดาซอย4
เออก็อย่ามาซอย4แล้วกันอ่ะ
เจอกูเดี๋ยว
ทำไม เฮ้ยมีคนผิดองค์กรเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปผิดนะอย่าไปผิดนะตามถึงบ้านนะ
แกแพนด้า
ขอบคุณครับ
แพนด้าเฮ้ยลูกผสมเขามาวะ
เป็นแพนด้ากินไม้ไผ่ก็ดีอยู่แล้วอยากกินตีน
เออมาดิวะ
เป็นสุดจัดวะ
ลุงผมเถื่อนลุง
อยู่ต่อแถว
ไอ้เมื่อกี้กูได้ยิน
3 4ครับ3 4
ลุงไอหัวเส้นมีอยากโดนนะ
เดี๋ยวให้มันเดี๋ยวมัน
เนี่ยล้อมเลยไหมล้อมเลยไหมเอาเลยไหม
มึงจะตีกูไอ้แก๊ป
โอเค เอาเสิร์ฟเลยไอหัวส้มมาเสิร์ฟเลย
ไปเข้ากาลาแล้ว
เสิร์ฟมาเลยหัวส้มอ่ะ
เอาเลยลุง
ตามมาตามมา
ชี้เข้ากาลาเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเลยละกันครับ
อยากพูดคิดรถดี
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไปไหนยิงมาเลยเอ็ม
มาแล้วพี่ไอ้สัส
เอามาดิ
โอ้ยโทษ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 
ไอหัวส้ม
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้แก๊ปไอ้เวน
มึงออกมาสิ
มึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยคนแรกนะ500เดี๋ยวถามเพื่อนเดือนบนอีกประมาณ2 วันอะ
ตามเลย
เอามา
เขาอยู่บ้านอยู่
เอามาสิเอามาสิเออหาอยู่จะอยู่
กำลังนัวกันได้อยู่เนี่ยแป๊บเต็มเลย
เอาดิ
เอามันสิอย่าให้มันเดินอย่าให้มันเดิน
เหรอ
โอ้ยช่วยช่วยเร็ว
เต็มเลย
แก้มมากัน
เอา
พาตาดูสีสรุปหมอกแล้วฮะนี่
มัดบุทูด
เสือกันแล้วเอาแล้ว
จะตายแล้ว
แสลมแล้ว
ตายแล้ว
เจ๊เจ๊
เออ
ตายแล้ว
เจ๊
เอาให้ตายเอาให้ตาย
เจ๊
พี่ตรง
ป้า
อย่าตีกัน
ตายแล้ว
ป้าฮัลโหล
ยอมหรือยังยอมหรือยัง
กูยกมือแล้วเนี่ย
เออถอชุดถอชุดถอชุดออก
ถอชุด
ถอชุดออก
ชุดอ่ะโหล
เออถอชุดออก
ถอลบชุดนะลบชุดนะ
โอเค
โลโลไหนไหนไหน
ตามด้วย
ไป
โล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 ยืมรถหน่อยดิ
เราไปตามไอหัวส้มดีกว่าไอหัวส้มมันปากดีว่ะ
ลุงรถผมอยู่นู้นมานึงรอก่อน
ไปหารถก่อน
เปิดแก๊ปดิสัตว์
นี่คันไง
อ้าวนี่ไอ้ลุงหัวส้มเนี่ย
มาดิมาลงลงลงมา
เอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เจอหมอโกง
คุณหมอยิงผมคุณหมอยิงผม
เยอะจังวะเฮีย
ชนมันชนมัน
ตัดมาดิตัดมาดิตัดมาดิ
เออเอามัน
แก๊ปเยอะจังวะ
หมออย่าไป
มึงตีกู
ได้เล่นนะได้เล่นนะไอ้ส้ม
ไอ้ส้มแล้วเอามันก่อนเลย
เออ
เฮ้ยไอ้ฟุตมึงช่วยกูหน่อยดิโอ้ยไอ้เหี้ย
เอาให้ตาย
มาดิสองดิมาดิสองดิสองดิ
เอาให้ตาย
เอาให้ตายเอาให้ตาย
ใครยิงวะ
เออ
ตาย
โอ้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 ตำรวจตำรวจ
เออยิงมันยิงดิเอ้ยกูจะแตกกูจะแตก
ขอฉีดยาหน่อยเปล่า
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ก็บอกแล้วมีน้อย100%
เออ